นี่ นี่
เฮ้ย
ใครเก็บวะปันใช่ไหม เอ้ามันวน
ใกล้
กูได้แค่หกพันเองเฮ้ย
มันเปิดตู้ปันมันเปิดตู้
ตู้ดิ
เฮ้ยอ้าวปันปันมันเห็นนั่นอ่ะเฮ้ยไม่เห็นว่ะ
เห็น
เฮ้ยเฮ้ยบอล
<laughs>
บอลเฮ้ยมึงไม่เห็น
มันเป็นแบบนี้สามรอบแล้วเว้ย
ไม่หมดจะตาบอดก็ตาบอดโง่ๆงี้เลยอะ
ผู้หมาย
เอกเอกเอกมึงมามุม
ใช่มันเป็นแบบนี้สามรอบแล้ว
มุมกูมุมกูมึงดู
บอลบอล
เนียน
เหมือนกันเลยเหี้ยสองคนนี้
บอล บอล
มึงอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งแม่งหลบอยู่ในพุ่มข้างๆเครื่องเหมือนกันสองคนเลย
อยู่ข้างๆเครื่องเครื่องเสร็จอะ
มันโซนปันมันโซน
กูอยู่เครื่องเสร็จ
ปัน ปัน ปันต่อ
ไอ้เหี้ยบทจะหลุดก็หลุดโง่ๆงี้เลยเว้ยกูชอบดีว่ะ
มันมาหาคนฮิวอ่ะ
มันมึงเห็นไหมมันอยู่หน้าเราเลย
เห็น
ไกลมาก มาละเอ้ยไปละ
ปันมึงดูนี่นะ
เปิดตู้เหรอ เฮ้ยบอล
<laughs>
แบงค์จะเสร็จละ
ปั่นไฟไม่ได้อะ
พุ่งขยับได้
แบงค์เสร็จละ ปันปันวิ่งเลยวิ่งเลย
มันไปเครื่องเสร็จมันไปเครื่องเสร็จ
วิ่งเลยมันจะไปหาเครื่องเสร็จ มันไปเครื่องเสร็จปันปัน
จะรอปั่นเครื่องนี้กับไอ้บอสเนี่ย
มึงก็ปั่นเลยวิ่งออกไปเลย
เอก ว่าอันนี้เนียนกว่าว่ะ
เออโอ้
ไอ้เหี้ยบอล
หาไม่เจอ กูใกล้มากแบงค์ใกล้มาก
เชี่ยละปัน
ไอ้พี่บอล
ไปละมันไปละ
เองกูเอง
มันมันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็น
มึงเล่นเหรอ
ไม่เห็นเราอ่ะบอล
หรือเปล่าวะ
ไม่เห็นมันไม่เห็น
เพราะมันยังไม่เห็นเหรอ ประปานหันหน่อย โอ้โห กระทืบเครื่องอีกสักรอบเป็นไงโป๊ะแปะ
ใครมี balance ไหมเครื่อง Hangman แม่งน่าปั่นมาก
มี
มึงปั่นเครื่อง Hangman ได้ไหม
เนี่ยกูว่ากูก็ไม่เนียนนะ
แล้ว
โอบอล
เนี่ย ปั่นชุดมึงไม่เดียน
ไอ้ เนียนอ่ะแต่กูไม่เนียนอ่ะ
ชุดมึงไม่เดียนเฮ้ยปั่นมึงขาดไปหามันทำไม
โอ้ปัน ปันมันอยู่หน้ามึงปันมันอยู่หน้ามึงปัน
กูเกลียด
แล้วคือเราปั่นคือ
เห็นไหมวะ
มันเห็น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 
แบงค์คือมึงปั่น
ไม่
คืออ่ะ
เฮ้ยเอาไม่เห็น
เห็น ไม่เห็น
ถ้าเป็นเกมซ่อนแอบนี่กูชนะไปนานละไอ้เหี้ย
เราสามคนต่างหาก
มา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 เอ็มมึงมึงคิดว่ากูเนียนปะ
ไอ้เหี้ย เล่นอะไรกันวะเนี่ยฆาตกรแบบ
ลูกกูเนียนปะ
อยู่ไหนวะ เอ้ยเอ้ยเห็นนั่นน่ะปันปัน เหี้ยตาถั่วชิบหาย
ไอ้เหี้ยมัน
เมื่อเอาจริงดิบอล
ก็กูทำมาแล้วไง
ไอ้เหี้ยบอลปั่นเครื่องอยู่แม่งบอลเดินรอบเครื่องแม่งไม่เห็น
เสียงใกล้กูมาก
กระทืบไม่กระทืบหน่อยอะเพื่อน เอ้ยกูเอาตามจริงดิ บอลแม่งอยู่ข้างหลังเครื่องแม่งกระทืบแล้วมันก็เดินต่อไปไม่เห็นบอล เอ้ยเอาจริงดิบอลมันกลับมาแล้วบอล มันอาจจะเห็นแล้วนะ
กูวางละ
กระทืบ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคมันต้องเห็นแหละ
<laughs> ไม่เห็นก็เกินไปละข้ามหน้าต่าง
อุ้ยเกือบไม่ทัน เกือบไม่ทันกู
อืมอะโครแบติกไง
มึงว่าเนียนเปล่าวะ
ไม่เนียนเอ้ยเอา <laughs> ถามจริง
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ตรงนี้ไม่ได้
เหี้ยเอ้ยฆาตกรแม่ง
โคตรเหี้ยเลยมันขึ้นไปบนหัวกูแน่ๆ
ยิวตกใจแบ๊ก
ระเบิด
มันมา
มันเนียนแล้ววะ
ตรงนี้เนียนแบงค์ตรงนี้เนียน
เชี่ยบอลมันยังอยู่กับบอลอยู่อ๋อไปละ
เอ้ยมึงเห็นทุกอย่างใช่ไหม
เอก จับภาพจับภาพไว้
เฮ้ยโอ้ยโคตรเชี่ยเลย
เหี้ยแล้วกูกูเปิด
ไอ้ละเด้อมาอยู่ละเด้อบาย
กูจำได้แล้วว่ากูกดเปิด
มันตามมันปัน
โอบี เอส ไว้ใช่กูยังกดเปิดไว้อยู่
<laughs> ตามมันปันอยู่
เฮ้ยแน่
ไล่เลือดบอลโดดโดด
เอ็มไม่ทันไอ้เหี้ย
โดดช้าไป
มีใครปั่นอยู่เครื่องชั้นสองบ้านบ้านนั้นไหม
ตรงนี้มันทางตันหมดเลยนี่หว่า
ปันเลยปันเลยปันเลยมันอยู่กับปันปัน
ไม่ไม่ไม่กูแฮงแมนอยู่
เหี้ยตรงนี้ทางตันหมดเลยต้องกระทืบให้หมดแล้วล่ะ
เออกระทืบผาเอา กระทืบอีกรอบเออ
เออกระทืบให้หมดเออเวลาพวกกูจุกก็ได้จุกง่ายๆ
มันมีบาร์บีคิวนี่หว่า
สัตว์อันนี้เนี่ย
เฮ้ยอันนี้ด้วยดิ เฮ้ยวางก่อนวางก่อนกระทืบก่อน
เออทำไมไม่อันเนี้ย วางก่อนวางกระทืบมัน จุดหน้ากระทืบเพียบเลยนะ
บอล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 มันอยู่หน้ามึงกับบอล
เห็น
เปลี่ยนด้านไหมเปลี่ยนด้านไหมอ๋อ
ไปทางแฮงแมนไปทางแฮงแมน
เอาเอาจริงดิ
จริงมันไปทางแฮงแมน
ถามจริง แบงแบงแบงอย่าเพิ่งลงไปแบง
เอาเครื่องนั้นให้เสร็จก่อนก็ได้นะมึงเอาเครื่องนั้นให้เสร็จก่อนก็ได้นะ
ลงเลย วิ่งวิ่งวิ่งเอ้ยจริงๆเมื่อกี้ถ้าเกิดเข้าตู้มันน่าจะหาไม่เจอนะ
เอกจับภาพจับภาพเอก
โอ้โหมันไปแล้วมันไปหาปันปันละ
จริงจังปะเนี่ย
มันมาหากูละ
ไปหาปันปันละ
ไปเครื่องเสร็จไปไปเครื่องเสร็จ
<laughs> เสียงว่ะ
แหวนมาละไอ้สัส
ลุงนี้กูน่า กู
หากูแล้ว
กูน่าจะเข้าตู้
ปันกู
กูน่าจะเข้าตู้กูนั่งเกมเลย
กูขออีกนิดนึงได้ไหมปันมันจะเสร็จแล้ว
ช่วยได้ไหม ช่วยได้ไหม
ได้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 เอาเครื่องนี้เสร็จก่อนก็ได้
มันมันจะเสร็จแล้วมันเก้าสิบแล้วบอล
เชื่อบอล
วิชา
มันวน
ไปทางแฮง
นินจา
ปันปันอยู่
แมนไปทางแฮงแมนไปทางแฮงแมน
เดี๋ยวกูอ้อมไปเดี๋ยวกูอ้อมไป
มันมันไปแล้วมันไปแล้วอืม มาปันปันเลยมาหาเอามันมันกลับมามันกลับมันกลับมาปันปัน
มันกลับมาหากูมันกลับมาหากู
ฟึบ
เปิด
ไปเปิดประตูเลยแบงค์
เปิดประตูบอลช่วย
ประตู
สองแล้วกูสองแล้วกูสองแล้ว
ได้ไหม
บอลแม่งเนียนอยู่
กูสองแล้วเพื่อนๆ
กูจะช่วยมึงยังไงดีเนี่ยแบงค์ไอ้ปัน
พวกกูไม่รู้กูจะช่วยมึงยังไงอะ
วิ่งเลยวิ่ง เฮ้ย เฮ้ยยังไม่เห็นจริงอ่ะ
สักที สักทีเหอะ
มันช่วยไม่ได้ไอ้เหี้ยเลื่อยเนี่ย
เราสองแล้วเหรอ
ไปเลยดีไหม
ยัง
ไปมึงไปหาแบงค์เลยดีไหมบอล
ไม่เราจะไม่ทิ้งกันว่ะ
ไม่มึงดูมันก่อน
มันมันเฝ้าอย่างนี้เลยอ่ะ
<laughs> มันยืนจ้องปันปัน
มันดูมันยืนจ้องมันยืน
มึงมึงไปเหอะมึงไปเหอะ
ไปเลยบอลไปเลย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 ก่อนมันจะเห็น
กูขอโทษ
ไปเถอะ
ไปเลยไปเลย
เชี่ยเชี่ยมันมามันมามันมาอีก
เฮ้ยบอลบอลบอล
มันไปทางมัน
ไม่เอาสักหน่อยอ่ะ
เอ็กเอ็กเอ็กจับกล้องจับกล้อง
ไปทางมันไปทางแบงค์มันไปทางแบงค์บอล
กล้องจับกล้องจับจับกล้องจับกล้องไว้
บอล บอล บอลกลับมาช่วยกูก่อนบอล
เอ้ามึงยังไม่ตายเหรอ
เอากูกูนึกว่ามึงจะเดินไปกดให้ปันปัน
กูขอโทษปัน
ไอ้เหี้ยบอล
เอ็ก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 
กูขอโทษปันสองรอบเลย
แบงค์ แบงค์ซ่อนอยู่ เมื่อกี้ถ้า เมื่อกี้ถ้ามึงช่วยปันปันอ่ะแบงค์ได้เปิดต่อเลยเว้ย
กูขอโทษ
ไม่แต่กูก็กล้าแล้วไง
เออ
เหี้ยกูกูหันไปหาบอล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 มาช่วยกูเลย
กูว่ากูไม่น่ารอดปัน
ออกเลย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 
บอลเอาบอลวิ่งไปไหนวะ
มันอยู่กับบอลมันอยู่กับบอล
กูขอโทษปัน กูนึกว่ามึงเดทแล้วกูเห็นขาแมงมุมมันทิ่มมึงครั้งหนึ่งอ่ะ
ออกเลยแบงค์ออกเลยบอลออกแล้ว
บอล มึงปล่อยกู
เหี้ยปันแม่งแต้มน้อยจัดอยู่แต่บนตะขอยี่ <laughs> ปันอยู่แต่บนตะขออะ
ไอ้เครื่องนั้นกูก็ทำเครื่องเฮนแมนไหนไอ้สัตว์
ไม่ได้ ไม่ได้ออก <laughs> ปันปันไม่ได้ออกเลยเว้ยแต้มแค่แปดพันนะ
มันมีคิวเวลสองเออ
เยอะกว่ากูแค่สองพันนะเฮียปันปันแม่งอยู่ใช้ใช้ทั้งชีวิตอยู่อยู่บนตะขออ่ะ
กูขอโทษปัน
กูแบบตายเร็วกูตายเร็วไงแต่ปันปันแบบอยู่นานเลย บนตะขอ
ไปห้าโมงแล้วไปละ